I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes.
รถคันนี้นะครับก็เป็นลูกค้ามาจากกทมนะครับ ลูกค้าปั้นรถเสร็จมาแบบใหม่ๆซิงๆเลยนะครับ ก็ยังไม่ได้ขี่เลย ลูกค้าก็ตรงดิ่งมาจากกทมมาถึงสุพรรณเพื่อให้ทางร้านแปลงระบบเบรก สวัสดีครับ ผมช่างไก่ครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาชมงานแปลงชุดเบรกสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นสเปคของ KR คันเขียวนี้นะครับ สเปคคันนี้นะครับก็จะเป็นปั๊ม ซี บี ทั้งหน้าและหลัง รวมไปถึงจานเบรกของ ซี บี ทั้งหน้าและหลัง ชุดเบรกนี้จะเป็นอะไหล่เบิกใหม่แท้ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปชมรีวิวผลงานของสเปคปั๊มชุดนี้นะครับ ว่าสวยและเด็ดแค่ไหนไปชมกันครับ ครับตรงนี้ก็คือแม่ปั๊ม ซี บี หน้าครับทรงเรเดียนเมาส์ประกอบด้วยงานขาจับสร้างใหม่ตรงรุ่น ในส่วนน็อตเราจะใช้เป็นน็อตเลดหัวเฟืองนะครับ แม่ปั๊มตัวนี้เราจะประกอบเข้ากับสาย R Racing ครับ ตัวนี้เป็น เก้าสิบ องศาครับ เข้ากับสายเลดสีเงินนะครับ มาดูในส่วนของจานนะครับ จานหน้าเป็นจานของ ซี บี เบิกใหม่แท้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นจานใหม่เลยนะครับ ในส่วนของจานเบรกนะครับ เราใช้ spacer ครับเพื่อแปลงจานเข้ากับดุมเดิมครับ ดุมตัวนี้เป็นดุม สี่ รูนะครับของ KR ตรงรุ่น ขนาดของจานตัวนี้นะครับก็เป็นขนาด สองร้อยเก้าสิบ มิลนะครับ มาดูในส่วนของปั๊มบนนะครับ ปั๊มบนนี่ก็ใช้เป็นของ ซี บี สามร้อย มาดูในส่วนของข้างหลังกันบ้างนะครับ ข้างหลังเราใช้แม่ปั๊มกระทุ้ง เค แอล เอ็กซ์ เบิกใหม่ ใส่กับสเตย์พักเท้าเดิมๆของ KR โดยที่เราจะมีชุดแปลงนะครับซ่อนอยู่ในนี้นะครับ สามารถประกอบเข้ากับพักเท้าเดิมของ KR ได้เลย ในส่วนของก้ามปูเบรกนะครับ เราใช้ก้ามปูเบรก ซี เอ็น ซี นะครับ ตัวนี้เราใช้สีทอง ของค่ายปีรัญญาในส่วนของสายเบรกครับเราใช้สายเบรกหัว เก้าสิบ ของ R Racing นะครับประกอบเข้ากับหัวปันโจนะครับเพื่อที่จะเข้าแม่ปั๊มและเราก็ใช้ก้านเบรกนะครับเป็นเลสนะครับประกอบเข้ากับแคมล็อกสายนะครับจัดระเบียบของสายเบรกนะครับมาดูในส่วนของแม่ปั๊มหลังกันบ้างครับปั๊มหลังนะครับเราก็ใช้เป็นของ ซี บี นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูหน้าตาอีกทีนะครับส่วนสายเบรกครับก็เข้าที่หัว เก้าสิบ ปักลงไปที่ปั๊มได้เลยนะครับมาดูหน้าตาของปั๊มหลัง ซี บี นะครับหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ครับเราก็ประกอบเข้ากับขาจับสร้างขึ้นมาใหม่ครับตรงรุ่นเป็นของ KR มาดูในเรื่องของจานเบรกหลังนะครับจานเบรกหลังเราก็ใช้เป็นจานเบรกของ ซี บี เช่นเดียวกันนะครับเราจะทำการแปลง spacer เข้าไปครับตัวนี้คือ spacer ครับแปลงจานเข้ากับดุมหลังเดิมของ KR เป็นยังไงบ้างครับทุกคนสำหรับผลงานแปลงชุดเบรกหน้าหลัง ซี บี ในสเปคนี้ครับก็จะมีทั้งปั๊มหน้าหลังของ ซี บี รวมถึงจานหน้าหลังของ ซี บี เลยนะครับโดยที่เราจะใช้ดุมเดิมทั้งหน้าและหลังของ KR นะครับดุมหน้าเราใช้เป็นดุมหน้าสี่รูครับดุมหลังเป็นดุมหลังดิสเดิมของ KR ก็หวังว่านะครับคลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางในการแต่งเบรกให้กับเพื่อนๆได้เป็นอย่างดีนะครับและถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับวันนี้ผมช่าง Kai Srakrajom ขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ